ลงไหนนะ มึงลงเลยเพื่อนกู
ลงในใจพี่ได้ไหมครับ ลงในใจพี่ได้ไหม
ทำไมร้องขนาดนั้นวะ
ไม่มันอยู่ใกล้เฉยจริงๆแล้วอะ
พี่ แคนพี่ test ยากเหรอ
แกนพี่รับแรงเกณฑ์
ผม rank Grand เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ซีซั่นนี้ซีซั่นหน้า
อืม
ซีซั่นนี้พอได้เล่นไงไอ้
อืม เหมือนเขาเห็นว่าเขาจะรับแรงแกนมั้ง
ได้บ่ได้บ่
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ออกช่องคนดังด้วยเนี่ย
อืม
ดังไม่พอหล่อซะด้วย
อืมว่าไปน้องว่าไปเว้ย
นี่ดูถูก อยู่เป็นจัดอ่ะ
ชมพี่ชมชม
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยพี่เออ
ขอของหน่อย
ใจเย็น ใจเย็นพี่ชายมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
กูทำมันเลยโอ้
เออ
บอกทำมันเลยกูถูกไหม
ทำมันเลยอุ้ยดาวแล้วเหรอ
พี่ตัวเซฟเราล่วงแล้วนะ
วิคิวฟรี ไม่เป็นไรพี่ผม save ได้
เองได้เก็บแต้มกันบ้างหรือว่าไม่ได้เก็บ
เก็บครับเก็บ
ขอของหน่อย
ไม่เก็บพี่ไม่เก็บเอาเลยชิว
ผมไม่เก็บกูใส่เลยเนี่ยมันหยอเลยด้วยไปเลยด้วย
ไม่พี่ ไม่พี่ตามมาเลยผมไม่ซีและแต้มผมไม่สูง
โอเคโอเคเว้ยน้อง
โอ้โหมึงอยู่ไหนวะเก่งเอ้ย กะลากหัวอีกสักตัวอะไรนะ
ใช่ใช่
โอ้โหเกือบตายเฮีย
ผมมาช่วยแล้วอ้ายอยู่ไหนอ้าย
อยู่ข้างบนชั้นสองกับพี่เลยครับ
มันอยู่ตรงไหนผมเบิ่งกัน อ้ายก็เบ่งสั่น อ้ายก็เบ่งสั่นได้
อุ้ย ไอ้นี่อย่างคมอ่ะ
อ่ะผมเสียสละผมเสียสละ
เสียสละ
มีตัวกัน
เฮ้ย
เสีย
ไอ้นี่เล่นดีจัดเลยว่ะ
เฮ้ยพี่ด่าพระด่าเน้นพี่บาปนะไอ้เหี้ยเฉยเลย
<laughs>
พี่ พี่เขา
ไหววะเนี่ยโอ้ยเอ้า
พี่เขาว่าไอ้เหี้ยเนี่ยพี่เขาว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้น้องโยนเกมมะเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ชมไปเมื่อกี้นี้
ผมกดไลค์ให้ ไม่ผมเสียสละไง
มาเดี๋ยวพี่จะเสียสละพี่เข้าไปชุบเอง
โอเคครับ
มันเหลือกี่ตัวตรงไหนยิงข้างบนหรือข้างล่าง
มันเหลือ ข้างล่างอยู่ตรงตู้
โอเค วิ่งขึ้นชั้นสองก่อนหาทางก่อน
เออ
โอ้ตัวเพิ่งเกิดลงฝั่งนู้นด้วยว่ะ
ผมว่าพี่ไหว พี่เพิ่งได้แชมป์อันดับสองมา
มันแชมป์อันดับสองคือเฮียอะไรวะแชมป์อันดับสอง
หัวหนึ่งหัวตัวหนึ่งพี่ นี่แหละ signature
คือชื่อช่องพี่อัดตัวนะ เฮ้ยไอ้ข้างบนยิงกูเออเอามันดิ โอ้ย อุ้ม iOS เปล่าวะ ว่าเขาชื่ออุ้มปะ
iOS แต่เล่น Android
<laughs> โอ้โหแล้วไปเข้าแคนเขาได้ไงนะเขารับ iPhone ไม่ใช่หรอ หลุดเลย
ติด ติดบูลลี่ <laughs> ติดบูลลี่
โอ้ เอาอย่างนี้ถ้าพี่เอาไปฟ้องหัวแคนอย่างนี้โดนเด้งปะ
เด้งดิพี่
เอ๊ะ <laughs> แคน iOS แต่เล่น Android รั่วเลยกู ไม่มีเหรียญปะมีใครเหยียบเหรียญได้ปะวะ
ผมมี500พี่จะทำอะไร
ซื้อซองใหม่ดิ จะไปเป็นวัยรุ่นบราซิลอ่ะยิงเลยหัวอะ
ไม่ส่อง โอเคพี่ครับผมพี่
ยิงเลยไหนวะอ๋อนี่เหรอ
ถือยัง นะครับ
ครับ
หัวเข้าหรือเปล่า
เอ็งมีกระสุนซองแบ่งปะ
ไม่มีพี่
พี่ใช้หนึ่งนัดก็พอละ
มีพี่มี
เอามามาทางนั้นขอหน่อย
อืม
เออสวย
มัน
เอาอีกไหม
สวยสวย
ดีดไปแล้วนะมันดีดไปแล้วนะ
ไม่พอไม่พอพี่เอาอีกเอาอีกพี่
พี่อันนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผมว่าอย่างพี่น่าจะไม่พอน่าจะยิงเยอะอยู่
พี่ยิงแค่เข้าหัวตัวละเม็ดเลย เนี่ยมี 21นัดก็
อ่ะเข้าหัวตัวละเม็ดคือยังไง
เออ
โอ้โห
ตัวละเม็ด
ก็ปืนซองใหม่ไงเข้าหัวตัวละเม็ดก็ เม็ดเดียวก็คือมันก็ร่วงแล้วนะเม็ดเดียวก็เกินพอละ
ตั้งกับระเบิดไว้ไอ้คน
พี่ผมครบอยู่พี่
ข้างบนเจ็บอยู่นะ
ครบอยู่พี่
ฟาร์มาสาบกดไปไม่ร่วงอ่ะโคตรเจ็บอ่ะ สู้ๆเด้ มันร่วงแล้วเหรอ
ทีมเราร่วงพี่เมื่อกี้
เออสาวโยนเกมให้น้องเดี๋ยวจะโดนตกใจ
โอ้เป็นงานไป
ดาวดาวพี่ดาวดาวดาว
เขาไม่ได้ยินเสียงมึงต้องให้เขาเปิดอ่ะ พี่ชาย
จะดาวสองแล้วพี่
อืม
พี่ต้องเปิดหูฟังให้เบอร์สี่นะเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงพูดนะ
เจ็บแพ้
เออแบบ บอกว่าผู้เล่นคนนี้ใช้คำไม่เหมาะสมอะไรไม่รู้เขาแบนไม่อ่ะ เขาแบนไมค์เบอร์สี่ไว้อ่ะพี่อาโตะอ่ะ
<laughs> พี่อาจจะ
ไม่เปิดได้แล้วพี่อาเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
โอ้ยใครอีกเนี่ย
เอาแล้วรู้ได้ไงว่าผมปิดไมค์ไว้
มันพี่ไม่ได้ยินเสียง
มันปิดทุกคนพี่มัน2 วัน
ทำไมพี่คนนี้เขาได้ยินมึงวะกิ่ง
เอาก็เป็นเพื่อนในเกม
อ๋อเหรอ
ฮะ
แต่ผม snipe พี่ snipe สอง
ไม่ผมหมายถึงเบอร์หนึ่งเพื่อนในเกมผมมันก็เลยได้ยิน
อ๋อ
ใช่ใช่ผมเป็นในเกมถ้าผมอยากเป็นเพื่อนในเกมพี่ต้องทำไง
อะไรนะ
อะไรนะ
โอ้ โอ้ โอ้รู้เลยรู้เลยอันนี้รู้เลยอันนี้รู้เลย
อันนี้ได้ยินนะแต่คือเสียงแกล้งนะได้ยินนะแกล้งนะ
airdrop เจ็บพี่
คือตัวเองโชว์ฟอร์มดีเกมที่พี่รับเพื่อนเลย
ได้ เอาไว้เกมหน้าก็ได้พี่
โอ้
งั้นครับ
ไอ้บอกเชียวฟอร์มดีไม่ไปเลยอ่ะ
เลย
ไม่ไหวเลย โอ
ขอบคุณครั้บ
เอ้า โหมันทิ้งได้ไงอ่ะ
เกินไป กูตายพี่กูตายถึงได้
กูอยากร้องไห้
พี่จะเอากี่คิวดีพี่
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โซฟอร์ม
ตาหน้าได้ไหมดาวปุ๊บแล้วมีตาหน้าได้ไหมนั่นเลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ว่าเล่นกับคนหลุดเลยนะเนี่ยโอ้ย
ผมว่าผมไปกับพี่ได้อะพี่ดอผมดอทโบน่าจะไปกับพี่ได้
ไปไม่ได้
ไปได้พี่แบบผมด้วย
เราชื่อเหมือนกันเฉยๆแต่เราไปด้วยกันไม่ได้
อย่าอย่าอย่า
อืม
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้สองตัว
เบอร์สามนี่มา
เออมันดีดไปแล้ว
ตรงไหนวะมิน
ใน
มันดีดออกแล้ว
ตู้
ไหนไหนนะทาง
เจ็บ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 ตรงไหนเจ็บมาก
อยู่ดาวแล้วเจ็บมากเออ
ยิงไปพี่
ตีเลย
สวย
ดาเมจยังไม่ค่อยทำ
โอ้พี่ ลาด
ไปที่คลังแสง
อุ้ย อุ้ย
พี่เจ็บมาก
เก็บของกันนะพี่เก็บของใจเย็นใจเย็นเก็บของ
ผมอยู่
เออเอา
เอาแล้วโอ้ยแล้วเออ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไอ
เอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้
เอาแล้ว ดาวไปแล้ว เล่นกูเลยเฮีย
เกือบกูเกือบไม่รอด
ผมว่า 20 นัดไม่พอแน่กระสุน
โอ้เพื่อน
เก็บไปเนี่ยต้อง50ขึ้นอ่ะ
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
เขายิ้มอยู่
มันลุ้นให้กูล้มหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยกูว่านะ
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ว่ามันน่าจะลุ้นให้กูล้มอ่ะ
เมื่อกี้ผม
กูไม่ล้มอ่ะ
ไปที่คลังแสง
ว่าพี่เขินนะเมื่อกี้
เอา
เสียงขำใครวะ
ชอบใจจัดอ่ะ
เสียงขำใครวะ
เม็ดละหัว
กูรั่วเลย
เฮ้ย
ไอ้สองคนนี้มันเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าวะหรือว่าไอ้นี่มันเจอผมแล้วมันเสียการวะ
ด้านบนผมมีตัวนึง
แต่ว่าผมเป็นคนดังนะเนี่ย
มีตัว
ว่าแบบมีคนเจอผมแล้วเสียการต้องใช่แน่ๆ
ตัวท้าย
มันมาแล้วไอ้
เลย
เอาแล้วเอาแล้วสะดุยผมแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
หน้าผม ซองใหม่ซองใหม่
โอ้ยบันได มันน่าดูก่อน
อืมผมว่าน่าจะใช่นะอย่างเงี้ย
แล้วพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้พี่
ด้านหนึ่ง
โอ้หลานกูเฮีย
มีได้ยังไงวะ
เอ๊ะ นี่ไปดูพี่ Donbu มานะเนี่ยตัว
ต้น
มาดิ <laughs> นี่ไง
เม็ดเดียวอีกแล้ว โอ้ยไม่ยิงเฮียไปแข่งไหมเฮีย
อุ้ย อ๋อแกได้แชมป์ไม่ใช่เหรอแชมป์อันดับสอง
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงจะตอกย้ำทำไมว่าแชมป์อันดับสองมึงบ้าปะเนี่
เฮ้ยเขาเลือกแชมป์เขาเรียกแชมป์
อ๋อ
เฮ้ย
ยไอชิบหาย
ไม่ใช่
ข้างล่าง
เฮ้ยด้านล่างผม
เอ้าไปไหนแล้ว
แชมป์อันดับสองมึงเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันไปไหนแล้วมันหายตัวได้หรือเปล่าวะ แล้วเข้าตู้ยังมันเนี่ย
มันเป็น แชมป์ได้ด้วยเหรอวะแชมป์อันดับสองเนี่ย
เออผมโรยเฮีย
ไอ้นี่หลุดแล้วกูว่าหลุดแล้ว
หัวไว้ก่อนยิงตัวดีกว่า
เฮียเจ็บเฮียเฮียเฮียเจ็บอุ้ย อุ้ยเฮีย
โอ้ยมันอยู่สาย
เฮีย ไม่บ่
เขาอยู่
เอ
รอดแล้ว
คนเดียวแต่เขาเรียกเฮียเว้ย
เหรอ
<laughs>
โอเคเฮียค่อยค่อยเหยียบเหรียญให้แล้วกัน
ไอ้นี่กูว่ามันอคตินะเอ้ยไม่ใช่
พี่ ดา อ๋อไม่ได้ดาวนี่หว่า
ไม่เป็นไรมีเครื่องดีด
มันนั่งรวมของแล้ว
โอ้โหเราเข้าไปตรงนี้
วางประตูวาร์ปแล้ว
คิวด้วยหิวคิวด้วย
อ๋อ
เออ
หิวคิวด้วยโอ้ยเฮียมันตายไปแล้วนี่หว่าโอ้โหกูมาทำไมเนี่ยเสียประตูวาฟรีโอ้โห
พี่เกินเปิดทีกัน มีหน้ามีตัวกำลังเข้าตัว
เพื่อน
โบกกันนวลเนี่ยเลย
ยิงกันอยู่นัวปุ้งปังปุ้งปังเลยอ่ะ
แทนยาวไปยาวไป เออเจ็บมากเพื่อน
มาแล้วกูมาแล้วเพื่อน
เป็นร้อยเลยเพื่อน
ดาวดาวบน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 ดาวมินบนหัวมามิน จะดาวจะดาว
โอเค ดาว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 
ดาว จะดาว
เรียบร้อย
จะดาวแล้วจะดาวแล้ว อยู่หลังบ้านสลิง
เขายิงยังไงยิงเม็ดเดียววะ
หลังบ้านสลิง
โอ้ยพี่หลังเข้าพี่ อีกลูกนึงพี่ ครับ
โอ้เพื่อนเกือบไป
ขอบคุณนะ
ทำไมกูยิงไม่โดนวะ
แล้ว
มีดาววงเพื่อน มันไม่ทันละเฮียรักกันไหมเฮียเฮียผมอยู่ด้านหลังอะเฮียไม่เข้าขึ้น
เอ้ยตรงตู้ก็มีคนโอ้โหกำลังจะได้เกิดเลยเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวเลยอ่ะ
เอ้พี่เคขอโทษได้ไหมล่ะผมพันยาไม่ทันนะผม
มึงกดสูบดิมึงกดสูบมึงกดสูบ
ขอบคุณนะ
เติมพี่จ่อให้หน่อยพี่
อ่ะกูอัดฉีดมีอีก 10 อันอ่ะกดไปเลย น้องมึงไม่พันยาแล้วน้อง
ทานพี่ทาน
เออไป กูจะได้เป็นพระเอกอยู่แล้วเมื่อกี้กูจะเข้าตู้แบบ
โอ้ไอบอลเด้งเลือดก็มีนี่หว่าไอ้เหี้ยกูลืมไป
เฮ้ยกูจะได้ยิงหัวเลยเมื่อกี้เนี่ยจะโหดอ่ะ ไอหมอนี่ดาวหมอกโอ้ พลาด โอ้พลาดเลยอ่ะ
อืม
ยิงคนกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยต๊อกแต๊ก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 อยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร
ไป
โอ้โหโอ้โหข้างในเหมือนจะมีเพื่อนว่ะ
ไม่ตัวอ่ะมิน
นี่
ทำไม่ขึ้น ไม่ทำไม่ขึ้นมา
เพิ่งโดด
อยู่ในนั้นนะ ผมไม่มีใครไปสะพาน
ข้างในเหมือนจะมีเพื่อนแต่ไม่มีว่ะเฮ้ย
ขอของหน่อย
จะดาวยาวพี่จะดาว
บ้านเจ็บมากบ้านเจ็บมาก
ดาวดาวดาว อืมเดี๋ยวผมสอน
ลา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 
นั่น
ลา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 มึงโดนกู
ระวังพี่บนสะพานตัวหนึง ล่างตัวหนึง
เจ็บมีเจ็บไม่เจ็บ
เดี๋ยวผมซ้อนให้
มาโดนแล้ว
พี่ออกขวาไปพี่ เดี๋ยวเหยียบซ้ายให้พี่ ซ้อนอยู่พี่ เจ็บหนึ่ง เจ็บสองพี่ ตัวอีกตัวหนึ่งพี่หลังไอ้บอล
โอ้ไม่เข้าหัวโอ้ ทำไมไม่เข้าหัวเพื่อน
โอ้โหเกินอ่ะ มันจะเกินเลเวล
โอ้เพื่อนจะเข้าหัวอยู่แล้วอะเพื่อน
พี่อย่าพึ่งนะพี่
พี่อย่าพึ่งเขาอะ
เด็กเนี่ย
ไม่รับแอดผม
กดถ้าเองกูพาพี่บูย่าเกมนึงไงพี่รับแอดเลย
ได้
กดเลยกดเลย
อันนี้เราโยนเพื่อนอันนี้เราโยน
พี่โกหกพี่โกหกพาโกหกเจ้าที่บาปนะ
แชมป์อันดับสองก็มา
ถ้าพี่ไม่รับอะ
แม่งจะหลุดเลยอะแชมป์อันดับสอง Good morning โอ้มาดี Good morning ด้วย
เองพายเชมพี่ โอ้
มันหัวยากกันนะเขาไง ต้องไม่ยืนเลย ไปยังไงวะ
Morning everything สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ดีๆมันจะงัดเป็นจังหวะ
ับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่ถ้าเรางัดเร็วๆมัน ไม่
ซองใหม่บูธแกคมกว่าซองใหม่ หรือเปล่าพอๆกันนั่นแหละ
สวัสดีน้องโดน
ใช่
เห็นแกเล่นแต่บูธอะ
สวัสดีครับ
เวลาแกไปลงห้องไงมันยิงแรง
ไปตรงนั้น
มั้งนะ
แรงแกก็เล่น
คนในแอปแดงสามารถ กด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราได้นะครับผม
คุณมี การที่คุณโดนแบบนี้
กดไลค์เพื่อเป็น
โดนอะไรไม่มีตัว
กำลังใจได้นะครับเมืองนี้แม่งคุ้นอีกแล้ว
โบจิคิคิ
เอา
ชอบแต่
โบ
แค่มันอ่านชื่อมันก็ขำแล้วอะ
โบจิคืออะไร
เอาน้องเองไม่รู้จักโบจีหรอ
ไม่รู้จักพี่
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
แสดงว่ายังไม่มีเวลาว่างไปดูหนังการ์ตูนไงน้อง
ฮะ
มันชื่อ ตัวละครในหนังการ์ตูน
ฮะ
มา
ที่เอามา
มา
จื้อ
ตั้งอ่ะ
จื้อ
มาจื้อ
มาจื้อ
ทำไมบูลลี่เหนือเตือนภัย
ไปที่คลังแสง
พวกนี้มันขายขำหรือเปล่าวะแบบคณะตลกอ่ะ
มาจื้อ เอามาจามาจื้อหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันว่าพวกนี้มันเส้นตื้นเลยเนี่ยกูว่า
มาจื้อ
กูว่ากูก็ผิดกูก็โดน
เหยียบเหรียญหน่อยเหยียบเหรียญหน่อยเหรียญหน่อย
มาเลยพี่
ยิงเส้นตื้นกันปะเนี่ย
เยี่ยม ไม่ครับไม่ตื่นอะ
ใช่เหรอจะขำอย่างเดียวงี้
ใช่ครับ
ตื่นน่าจะเหมือน
มันไม่ใช่นะพี่ว่า
แกะหน้าเหมือนไม่ตื้นแต่ชอบแต่นะ
ตื้นตลอดเลยนะพี่
ไม่ตื่นพี่ไม่ตื่น
อืม
ลึกอยู่พี่
นิดนึงนิดนิดเดียวเนี่ยโดนเครียด
ใครตบบุกมันเลยเว้ย ตบมันหน่อยสิ
<laughs>
เฮ้ยใจเย็น
มันเก็บฟอร์มอยู่นะเก็บทรงแล้ว
เอ้ ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
<laughs>
อุ้ยเกาะสี่เฮีย
ไปไหนต่อเฮีย แลกของก่อน
ห
เดี๋ยวผมุจะตามแกไป
ย
โอ้ยร้านค้าลดราคา
ไปเลยแหละเมืองนี้มาเมืองนี้คุ้นๆเฮ้ย
หน้าต่างเป็นไหน
เมืองอีกแล้วเมืองแบบใกล้ๆอีกแล้ว
วัดตรงนั้น
เป็นหน้าต่าง
เมืองที่เราตกรอบ
ตาดีดาดีดา
เบอร์หกอยู่ฝั่ง
เฮ้ย เฮ้ยซองใหม่หรอ เฮ้ยเขาไปแล้วนะเฮ้ย มัวแต่ลอกมัวแต่ลอกของเอ้ยไม่ใช่มัวแต่แลกของ
ขอของหน่อย
พี่มีตัวไหม รวมรถมาฮะพี่รถมา
โอ้โห
มา
กูทำทำไมวะเน
ดึงได้ไหมน่ะ
ได้เวี่ลาเสิร์สาย
ยโอ้เบื่อ
ดึงได้ไหม
มันตัวเดียวเลยนะเอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวละ
ดึงไม่ได้
ไม่ใช่ตัวเดียวละเต็มที่เลยเต็มที่เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมมาแล้ว ชิบหายแล้ว
ออกเลยออกเลยได้ออกเลยได้
เอาเร็วเร็วเร็วเลยเยอะมากเลยอ่ะ
ตา
<laughs> เยอะมากเลยอ่ะไม่ไหว
อย่ามาให้กู
แล้วเนี่ย
เว้ย
ตามสเต็ปมันอ่ะ
โอ้โหเมืองนี้ก็มีอีกโอ้โห พลา
ไปน้องเก็บบ้านตี
ดอย่างต่อเนื่อง
โอ้ยแต่เก็บพี่โดนมันเม็ดเดียวขอพี่ ครับ เออ28อีกแค่นึงเนาะ โอ้ยไทยแดงๆ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ด้านหลังมาแล้วพี่
ปัจเจอร์
โอ้โหหลัง
อะไรนะพี่พี่พูดอะไรนะ
โอ้ย
โอ้เพื่อน
มี เข้าตู้ใหม่ป่ะเพื่อน
กี่ตัว
คำที่พี่พูดอะไรนะพี่
ก็
ปัจเจอร์
โอ้ โคตรเยอะเลยว่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เฮ้บเฮ้บ
ไปไหนก็เยอะไปไหนก็เยอะ
เฮ้บ
พี่โดนหมดเนียมดองฮันตาอะไรครับน้อง
ห่วยล่ะมันก็บ่ออกมาปะกันเนี่ย
ช่วยกันกดใจเคาะจอเคาะเจอได้ด้วยครับผม
เฮ้ย
โอ้เล่นไม่เอาไหนเลยว่ะเกมเนี้ย
ซ้ายมือตัวหนึ่ง
ผมใจคิดอะไรเยอะไปหน่อยมาภาพจากพี่นี่เลย เบบี้ดงบู ดอนบูดอนบู หรืออะไรไม่รู้
ผมไหวผมรู้ว่าผมไหว
ผมรู้ว่าผมไหวเป็นไงไปเถอะ
พี่รู้อยู่เนาะเม็ดเดียวโอ้ยเล่นดีเลย
โอ้โหเล่นดีอัดตัว
เห็นไหม
พี่ไอผมรู้ว่าผมไหว
ผมไปแล้ว
โอ้โหหนีเลยอ่ะโอ
ผมไปแล้วผมไปแล้วนะครับ
้
ไปไหนเรื่องของของมันมีได้ไหม
ย เราไปไหนดีวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่
เปิดครั้งอะไรปะเปิดครั้งได้ไหม
เหรียญไม่พอกัน
ได้ไหม ร้อย
กำลัง
แลกด้วย
เดียว
ยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แอมข้าหรอกข้ารอดนะสิข้ามีตัวยิงด้วย
ไปที่คลังแสง
ร้อย
ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกัน บัดหน้าเมื่อพอกัน
มือเอาบอกัน
เอาหนึ่งอ่ะ
มือเอาบอกันเด้อสู้เอ้า
ไม่มีเหลือแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่
พี่ทิ้งไป300หมดเลยปะ
มี200บาทชุบได้นะ เอาป่ะ200
ได้ได้ยังไง ลงคำเลยก็ได้นะ
เหมือนมันจะชุบได้ด้วยวะ
พี่ทิ้งให้
ชุบได้
เอาไปเลย200ไปรอครั้งก่อนเลย
ผมกดไลน์เห็นเลยเนี่ย
กดเลยน้องกดเลยกดเลย ไม่กดหน้าอย่างเงี้ย
300ไม่ได้ดึงได้ไอ้มีเมื่อกี้ดึง600หรอ
<laughs>
ได้เมื่อกี้ดึง600
หลุดแล้ว
300ดึงได้
โอ้600เลยเหรอ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
400ก็พอมั่ง
ไม่มัน300ประหยัดด้วยนะ
อยากเล่นไฟฟ้า
400
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าแบบว่า
ต้องมีไว้บ้าง
ไม่มีไฟ
มีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวผมเป็นมือสไนให้เอง
ตายเพื่อมารวมกันหรือเปล่าวะ
สัก 10 คิวไป
เมืองนี้จะมีคนหรือเปล่านะเมืองนี้
เอาให้ของเต็มก่อนตอนเนี้ย ก่อนจะเอา10 คิว
มีคนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยผมพูดจริง อย่าหาว่าผมโม้อีก
ขอของหน่อย
เก่งมึงไปเล่นกับเขามึงไม่ได้
อ๋อ
damage เลยหรอ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี้กูโดดเข้าไปเมื่อกี้ กูโดดไปกู
<laughs>
โดนลุมอ่ะจะมาอ่ะ
ผมบอกแล้วขาไม่แข็ง
กูได้ดึงแก กูมาตาย
ขาไม่แข็ง ขาเป็นโปลิโอ
ยังไม่ได้ยิงใครเลยได้ยิงจะมาไม่ยัง
ญาตฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเจอตัวก่อนผมพาจีวรบินให้ดู
<laughs> ฟาร์มของก่อนของก็ไม่มี
มีแต่ 3มิลเล่นปะ
อืม
ปืนแรงนะน่ะ
ตายกี่โมงแย่งด้วย
มาขอเล่นนะไป
พี่ผู้หญิงเขาไปสับเปลือเหรอพี่
ฮะ
ฮะ
แล้วแบบตายกี่โมงแจ้งด้วยไงเขาจะเอาเวลาไปทำอะไรพี่
<laughs>
อ๋อไว้ที่เขาเป็นสับปะเหร่อผมสวดให้เลยพี่
โอเค
โอ
โอเค้โอเคเข้ากันได้
ย หัวโล้นปะเนี่ย
หัวโล้นดิพี่
โอ้โหย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันจะเป็นพระแล
เนี่ยดูบูลลี่อ่ะเนี่ยบูล้ลี่
ขอของ
ว
แล้วอ่ะ
หน่อย ขอของหน่อย
ให้เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแอปแดงนะครับแอปแดงฝากกด
ทำไมพี่ชอบบูลลี่ผม
เขาเล่นเกมได้ด้วยเหรอ
ติดตามกันด้วยนะครับ
ได้
ไม่รู้ว่าไอคิดไม่รู้ว่าเล่นเกม
แอปแดงฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจ
คิดอะไรพี่
คิดจะรับคิดถึงคิดแค่
ผมด้วยนะครับ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
เฮ้ยใครยิงวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น ก็ไม่รู้เหมือนกันใครยิงวะ
มันตอบไหมล่ะมันไม่ตอบก็ไม่มีใครยิงอ่ะ
ของอยู่นี่
สวยคำพูดดี
มีบูทว่ะ
มีเหตุผล
บูทเทคเตอร์บูทเทคเตอร์
ขอบคุณนะ
บัตจื้อบัตจื้อ
อืมยังไม่หยุดนะเหมือนจะชอบแซะนิดหน่อยนะ
กูว่าเลยคำว่านิดหน่อยแล้วเพื่อน
<laughs> ไม่เลิกอ่ะ
บัตเตอร์
ปัดเจอปัดเจอ
อย่าให้พูดผิดอ่ะ
เออบัตเตอร์
คนไทยชอบบูลลี่
นี่ติดตามบัตเตอร์ใหม่ไปแล้ว
คนอื่นเรื่องนะ
จริง จริงครับ
เฮ้ย
อยู่ข้างบนอ่ะ
เล่นเล่นไปเล่นดี
โอ้ย
พี่จอเพื่อน
เฮ้ยยิงเอสแวร์บูฟดาวโอ้โห
มาแล้วหนึ่งคิว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงแรง
อุ้ยเอสแวร์บูฟ
เด็กแรงเนี่ย
ข้างบนมีกี่ตัวข้างบนเนี่ย
เฮ้ย
น่าจะสอง
ไม่รู้หนูเห็นตัวเดียวนะ
ไม่แน่ใจพี่ถ้าผมอยู่ด้านบนผมจะบอกพี่
มันน่าจะสองคนมันชุบกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ถูกอ่ะ
เออว่ะ เองพูดมาก็มีเหตุผลนะ ทุกกันก็แสดงว่ามันต้องมีหลายตัวใช่ไหม
เจ็บเจ็บพี่เล่นหน่อย
อืมน่าจะหนึ่งนะพี่
ครบนะ
เร็วเลยพี่ผมครบอยู่
ไม่มีเข็มชุบนี่หว่าลืม
เจ็บเจ็บหนึ่งพี่ไอ้ตัวขาวๆสวย
ดาวสอง
เล่นอย่างนี้ผมไม่ได้คิวด้วยหรอก
ดาวสามหมดตี
โอ้ย
โอ้เล่นอย่างนี้ไม่อยากเตือนละ
ขอของหน่อย
โอ้ย ไป พี่ไม่ต้องรับเพื่อนผมก็ได้
<laughs>
ไหนบอกจะเลิกตื้อแล้วนะ
เฮ้ย damage ศูนย์ไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
ขอของหน่อยนะพี่ขอบคุณครับ
<laughs> มันจะไม่ให้เรารับเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นของเกินนะครับมันไม่ไหวนะครับ
น่าจะบูดนะตอนนี้
เน่าเลย
อุ้ยเกาะลอยลงนะ
ไม่น่าบุกอะ
ทำไมมันทำอย่างนี้ละเพื่อน
อันนี้ถ้าเราสุ่มแบบว่าสุ่มแชทโลกเราเจอที่ดีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเจอคนแบบว่านิสัยดีนะครับแต่ว่าถ้าสุ่มแบบ
อืมอีเวบินนี้
เจอคนนิสัยแย่ๆแบบว่าวัยรุ่น toxic ก็ควรเอาตัวเองออกมานะครับไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้เขานะครับ
รถมารถมารถมาโบกโบกโบกอุ้ยจอดด้วย
ที่เป็นแบบว่าแนวทาง สำหรับใครอยากเล่นแบบว่าสุ่มแชทโลกแบบพวกผม
คือเหมือนจะไม่ต้องโบกนะครับ
เฉยมีผมคนเดียว
จะดาวหนึ่งแล้วพี่เล่นหน่อย
ได้น้องดูพี่ไว้
เออ
ดาวไหมสวย
ยืนอยู่อย่างล่างเลย
ไป หาพี่โดนบูตัวนึง นะ อยู่ล่างบ้าน
น่าจะเหลือสองตัวแล้ว
ต้นตีนขึ้นพี่ต้นตีน
เฮ้ยมันเข้าตู้มันเข้าตู้ เฮ้ยกูซวยว่ะเฮ้ย ออกไม่ได้แล้วน้อง กูแย่แล้วกูแย่แล้ว
แย่พี่แย่แย่แย่ผมมาอยู่
น้องดาวหนึ่งน้อง
ที่ตัว
ไปที่คลังแสง
ดาวสองพี่
สวยโอ้โหเล่นดีนะเนี่ย
แย่พี่ต้องรับแอร์
กูนึกว่าเลิกแล้ว
รู้สึก
ถ้าไม่ได้เองช่วยไว้ต้องแย่แน่ๆเลยว่ะ
นึกว่ายังไม่เลิก
ผมจะกลับมาอีกแล้วนะ
ได้เดี๋ยวพี่รับเอสนะได้ที่หนึ่งอ่ะ เราต้องผ่านก่อนตอนนี้แต่เรายังไม่ได้ที่หนึ่งไง ได้ปั๊บ
มาเดี๋ยวที่หนึ่งนะเฮียวันนี้
รับปุ๊บ
ได้ปั๊บบิดปั๊บ
<laughs> ได้ปุ๊บ จบเกมปุ๊บลบปั๊บ
ปิดจอปั๊บเลย
มันรู้ได้ไงวะ
เป็นยังไง
มันรู้ได้ไงว่าเราจะบิดวะ
เจอไปเจอ
วันนี้ใครอ่ะ
ทำไมกูเล่นเหมือนกูไม่มีศัตรูเลยวะ
ปั่นกล่องก่อนแล้วกันว่ะ
เจ้าไปเจ้าไปเจ้า
อืม ออก
ตายผมเลยครับพี่ ผมยิงพี่ไป3 เม็ดแล้วนะ
อืม ตายเอง อืม
เด็กเหลงเลยบ้าเอ้ยโป๊กกันน่ะ
อืม
คนละที่อีกเหรอ
ผมจะรู้ด้วยไหมพี่
เออเอาเถอะพี่
อืม พี่โดน
คนละที่จริงด้วย
ได้บูทแน่นอนเหรอพี่
ศัตรูมีตัวนึง
50 50พี่เล่นเลย
สามตัวเลยสี่ตัวเลย
ข้างบนเหรอ
มีบนหัวมีตอนนึงเพื่อนมีลงไปแล้ว
ใช่ใช่มันมีข้างบน
ผมดีดขึ้นบนให้
ยิงอะไรยิงอะไรนะ
มีตัวเพิ่งโดด
โครงกระดูกอะเออเพิ่งโดดสองตัวนะสองตัว บนโครงกระดูกมาตรงนี้
โอ้โห
พี่โดนบล็อก
ไอ้นี่ snipe โคตรคมอ่ะกดตายก่อนแล้วกันไม่ไหวว่ะ
รออะไร ผมโดนโค้งก็เอาอะ
sniper คู่นะตัวเนี้ย ลามอน
ใช่ใช่ใช่ มินมันโดดแล้วมิน ยิงมันดิเพื่อนไม่มีใครมันเข้าตู้ไปแล้วมันเข้าตู้หลังกองไม้กองไม้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ขวามือ ไม้ขวามือด้านหน้าเลย ปาดไปโดน
ไอ้เบอร์สองฉันมาแล้วเบอร์สอง
ตอนในดาวพี่
สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างสุดอะ
โอ้ยมิน มันเป็นลิงนะ
กูไม่เห็นมันเนี่ย
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อ้าวเบอร์สองเรารอดกันสองคนว่ะของแท้เราอ่ะ
มันไม่ได้ โอเคพี่มันไม่ได้คมนะมัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ๋อ
คาสาม อยู่ฝั่งขวามือผมป้าอยู่ตรงสลิงอ่ะถูกปะ
เต็นท์ก็มีนะเต็นท์ซ้ายอ่ะ อ๋อตรงสลิงเองเหรอ
โอ้ยขวามือ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ลองเต็นท์คู่ข้างล่างใต้เท้ามีคนนั้น
ไม่โหนไปไป เป็น กล่องมันพี่นะน้อง
โอ้โห
โอเค
มันไปนู่นแหละ
พบศัตรูแล้ว
บ้านเขียวอ่ะ
โอเค ชุบได้ไหมพี่
ชุบไม่ได้ละ ชุบได้ก็น่าจะตายหมอกอ่ะ
คือโหนไปนี่ไม่รอดแน่ล่ะเป็นกล่องมันกูไอ้เหี้ย
ฮะ
โอ้โห
กูว่าแล้วสไนโคตรคมอ่ะ